เจ็บไปแล้วหนึ่ง เจ็บไปแล้ว นี่เตือนไม่ฟัง ขอบคุณครับ ได้ครับได้ทุกทางเลยครับซ้ายขวาหน้าหลัง นะฮะ สะดวกยังไง อะไรนะครับ ได้ครับได้ครับ มาตรงช่องนี้เหรอแม่ ช่อง Workpoint โอ้โห คุณแม่อยู่เป็นด้วยเนี่ย ขอบคุณครับ โอเค หลายงานนะขอบคุณครับไม่มาหลายงานนะแม่ อันนี้อะไรครับแม่ อันนี้ยังไม่ใช่ไข่ครอบอันนี้เป็นไข่ ไม่ใช่ไม่บอกด้วยต่อไปแกะเองโอเค ไข่ครอบหมดแล้วครับแม่ เหลือจะกินเปลือกไข่เล่นแล้วฮะ โอเคจ้ะ จ้ะทางนี้หน่อย เมื่อกี้แม่อ้อยขอเพลงหัวใจหล่นที่สกลนครนะ หัวใจพี่หล่น ที่สกลนครหัวใจพี่ไม่หลอกหลอนชมบางอ่อนอย่าได้หวั่นไหว พี่ก็เตรียมพร้อมยอมพี่แล้วที่อะไรแม่ ลืมเหมือนกัน ไม่ได้ร้องนานไม่ดอกบัวแดงอาจจะน้ำในบึงน้ำมันกระชอนละกระชอกกลายเป็น ละลอบตึงซาตึงซาตึงตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางเบิงนี้ตาย ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ อ๋อขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเพลงต่อไปจัดมาจ้ะ วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะ จ้าจ้าจ้า ครับครับกล้องไหนครับกล้องไหนแม่ โอเค ขอบคุณครับ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโต พามันจันผ่องไปไหนและเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องร่อง มัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบอลำยองลงหน้าทองหลวงพ่อในมา สวยขาด ดูไป ดูมา เอามาดิ ก็เมื่อวานแม่มาดิ เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวจบเพลงนี้มาอ่าน ถึงขั้นนี้แล้วนะ งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองละต่ำเหมือนตอหม้อ บุญไม่พอนั่งร้องไห้ เอ้ยชอบใบเรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจละดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ครับผม งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองละต่ำเหมือนตอหม้อ บุญไม่พอนั่งร้องไห้ เอ้ยชอบใบเรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สุดยอด หล่อกว่าเมื่อวานนะแม่นะ ขอบคุณครับ ขอเคลียร์นี้สักแป๊บ